เหนียวแล้วลูก <laughs> จิ้ม พ่อ ดูพ่อ แยมแยมพ่อ อร่อยไหม แย่แย่ อร่อยไหมครับ โอ้ กินใหญ่ครับป๊าป๋า เออ นั่งชิลมากเลยอะ ลูกชายคนเนี้ย เออ กินลูกชิ้นคำใหญ่อะครับ โอ้ ระวังครับ มัมมัมอีก มัมมัมอีก น้องเชนมัมมัมอีกเลย โอ้โห โอ้โห กินได้แล้วนะ อ้ำ อ้ำ กินชิ้นกันครับ กินชิ้นกันเชนครับ โอ้โห อร่อยไหม เชนอร่อยไหมลูก แบ่งแม่บ้างดิ กวนพ่อ บายบายก่อนครับ เชนบายบายก่อน บายบายแม่ก่อน เดี๋ยวไปเล่นกวนพ่อ บายบายก่อน